ได้ลูก
ต่อกันน่ะ พูดเขาพูดเขาพูดเหมือนสนิทสนมนะเรียก
โอ้โหอันนี้น่ากินมากค่ะคุณผู้ชม
เห็นไหม
อืม นี่นะ
ผัดกะเพราหน่อไม้
โอ้โหกะทิข้นมากค่ะ
หนึ่งตัวปลาร้าลูกที่อาตักไว้
อันนี้สุดท้ายแล้วป่ะพี่เล็ก
อันนี้จะ
โอ้ นี่ค่ะ
ลูกชายคนขายมั้งเขาสับให้
สุดยอดค่ะ
เขาบอกเขารู้ว่าของพี่เล็กเดี๋ยวเขาสับเอง
หยุดไปหลายวันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตั๊กพามาอยู่ที่ตลาดพุทธบูชาค่ะ คุณผู้ชมอยู่อำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้ตั๊กมาอัปเดตร้านของหนูเล็กปลาร้าลอยนะคะ ซึ่งหยุดไปนานมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ หลังจากหยุดไปนานคือลูกค้าแบบ อันนี้คือเป็นเวลาแค่สี่โมงเย็นค่ะคุณผู้ชมคือจะหมดแล้วนะคะ ภายในหนึ่งชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ โอ้โหลูกค้าค่ะ หลังจากหยุดไปหลายวันนะคะ อันนี้เป็น หน่อไม้ไก่นะคะ
เอาเต้าเจี้ยวถุง อ่าแป๊บนึงนะอันนี้ปลาร้าสาม แป๊บนึงนะคะ หนูจำได้ไหมล่ะ เขาลืมละมั้ง ไม่หมดค่ะ เหลืออีกสองหม้อ อีกสองหม้อจ้ะ
อ่า แล้วเขาก็ต่อไงช่วงคออ่ะ ลอยก็ไล่
นะครับ
เขาก็ไล่
ชั่วโมงละร้อย
เออ
เลิฟปิดตาไว้นะลูก
โอ
สิบนาทีร้อยหนึ่ง
้
ร้อยหนึ่งโอ้ ชั่วโมงได้กี่คนวะเนี่ย
ดูลูกค้าค่ะ โอ้โห รอปลาร้านะคะ
ชั่วโมงเยอะได้เงินดีมาก
สิบนาทีร้อยหนึ่ง
อยากขายให้ทุกคนเลย
เรียกไอ้บน
โอ
เลิศปิดตา
ก็เรียกก็เรียกบนพี่เบิร์ดไงก็ถามพี่เบิร์ดตอบไหมพี่เบิร์ด
้ โอ้โห
อ๋อ
น่ากินมากค่ะ
ปลาร้าอีกกี่ตัวตองปลาร้าตัวนึง
กบมันปวดขาปวดขา
หนึ่งสองสาม
โอ้มันก็หายตอนแรกมันไม่มีแรงเดิน
เอาอันนั้นนะออกไปได้เลย เออ
อือหือ ตัวละเจ็ดสิบนะคะ
มันไม่มีแรงเดินปวดมากเลย
อ้าว ไม่ ไม่เป็นไร
ไม่กินนะไม่กินอะไรเลยนะ ไม่มี
เจ้านี้เจ้านี้ ของพี่คุณกี่ตัวคะ ได้เดี๋ยวน้องเขา
รอปลาร้ากันค่ะ
เบาหวานมันขึ้นด้วย
อืม
เป็นเบาหวาน
ได้ลูก
ต่อกันไหน พูดเขาพูดเขาพูดเหมือนไปติดตลกนะอย่าบ่นพี่เบิร์ดเอาไหมเนี่ยนั่งนี้เนี่ยเดี๋ยวนวดให้เบิร์ดเบิร์ดเลย
ขายดีมากค่ะ
น้องมายืนข้างๆป้าไหม้ลูก
โอ <chuckles>
ครบยังน้องทาง
นี่นะครับดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับโอ้โห เอาไม่ทันเลยนะครับคนละสี่ห้าตัวนะครับผมร้านปลาร้าลอยพี่หนูเล็กนะครับผม อยู่ที่ตลาดพุทธบูชานะครับ เปิดร้านเวลาประมาณ บ่ายสองโมง ถึงประมาณหกโมงเย็นนะครับผม แวะมาอุดหนุนพี่หนูเล็กได้นะครับผม ปลาร้าลอย
อือหือหม้อนี้หม้อนี้กี่กี่ตัวคะพี่เล็ก
ตอนนี้สามสิบห้า
สามสิบห้า
สามห้าสามห้าสามห้า
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเละ
ค่ะต้องแยกหม้อนะคะ
ตัวละเจ็ดสิบบาทนะครับผมตัวใหญ่มากนะครับ
นี่ถุงเบ้อเริ่มเลยค่ะ
นี่ครับดูลูกค้านะครับผม ยาวเลย
ปลาเยอะมากค่ะ
ซอยกลาง
อ่าร้านพี่เล็กนี่ไม่ได้มี
รับเต้นด้วยลูก ต้องเรียนกันอะไรอีกคะเลือกดูก่อนจ้า
อันนี้เขาเรียกว่าแกงอะไรนะคะพี่เล็ก
อันนี้ต้มกะทิวุ้นเส้นจ้ะ
ต้มกะทิวุ้นเส้นนะคะนี่ยังไม่เคยทานเลยค่ะเมนูนี้ ปลาร้าก็ขายดีค่ะ
ไม่รับเลย
โทรศัพท์ใช่ไหม
ดีค่ะ ตัวจ้า จ้าจ้านะ
นี่ปลาร้าอย่างเดียวนะคะเจ็ดสิบค่ะ
แล้วก็มีปลาร้าข้าวหอยย่าง
หน้าร้านทานอะไรคะ
แกงหน่อไม้กันแล้วจ้ะ
แม่มัน
เต้าเจี้ยวขี้เหล็กแล้วแกงหน่อไม้
ก็ผสมแต่เดี๋ยวจะเอาลาบ พี่แป๊บนึงนะคะ เต้าเจี้ยวธรรมดาหนึ่ง ก็ขี้เหล็กค่ะ
เต้าเจี้ยวขี้เหล็กแล้วก็หน่อไม้นะคะ
แกงขี้เหล็กนะคะ ตะคริวกินไปแล้วหนึ่งค่ะ <chuckles> นี่ขี้เหล็กนะคะ
ได้
ราคาถุงละสามสิบบาทคืองงมากค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ธรรมดาหนึ่ง
อันนี้สามอย่าง
แล้วก็เมน
อันนี้ห้าสิบนะพี่
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เมนูแต่ละวันจะอ่าจะไม่ซ้ำกันนะคะ แต่ว่าปลาร้าลอย แต่ว่าปลาร้าลอยนี่คือต้องมีทุกวันนะคะ
อันนี้ห้าสิบนะลูกของพี่บ้านเสื้อขาว
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้ห้าสิบ
ขอบคุณค่ะ
ต้นกะทิวุ้นเส้นอ่ะกินเลยนะวันเนี้ยอย่าค้างคืน
กะทิวุ้นเส้น
อย่าลืมแกงขี้เหล็กด้วยก็แล้วกัน
เออไม่ลืมจัดไปแล้ว
ไม่เคยโกรธนะป้าแหม่มมันก็ว่าอะไรหนูก็ได้
อย่างเดียวนะพี่โอสวัสดีค่ะ
แล้วแต่เขา
โอ้ทอนเจ็ดค่ะพี่โอขอบคุณมากค่ะ
คิวต่อไปค่ะ
สามสิบค่ะ
โอ้โหอันนี้น่ากินมากค่ะคุณผู้ชม
กินปะ
อืม
นี่ค่ะ
นี่น่ากิน
กินผักปะ
กิน
เออถ้ากินผักเอาไปแค่นั้นแหละมันต้องกินกับผัก
อ๋อ ต้องเป็นแบบกินอ่าชอบชอบกินผักแกล้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ๋อ
พี่กินอะไรอ่ะ
ขอบ
เออลูกค้าโทรตามโทรมาหากันแล้วจ้ะ
โอเคค่ะ
จ้ะ ได้
หยุดบ่อยนะคะ ลูกค้าต้องโทรถามเลยค่ะว่ามาขายหรือเปล่าค่ะ ออเดอร์นะคะวันนี้
นี่สองร้อยนะคะ
จ้ะ
ออเดอร์นะคะ
จ้ะ ลาบสองชุดต้นเดียวพี่เหล็ก
<laughs> ลูกค้าก็โทรสั่งค่ะ หน้าร้านก็เยอะค่ะ
เจียว
ขี้เหล็กขายดีมากเลยค่ะ
พี่ทานอะไรคะ
<laughs> หยุดบ่อยจนลูกค้าบ่นเลยค่ะ
แล้วก็ปลาร้าตัวหนึ่งด้วย
กะเพรา
สามอย่างเก้าสิบค่ะ เอาเดี๋ยวแต่งค่ะ
แม่เอาอะไรดีจ้าดูก่อนจ้ะ อันนั้นหน่อไม้ค่ะ
ซื้อไอ้นั่นแม่ซื้อซื้อเครื่องนวดอ่ะ
แล้วก็ต่อไปเป็นปลาร้า
ปลาร้าหนึ่ง
แม่ไอ้ที่มันเป็นโซฟาไงก็โซฟา
อ๋อ ไปหาหมอนวดไปหาหมอนวด
ก็แบบ
ไปให้เขานวดจอง
ค่ะ ค่ะ
ปลาร้าก็ขายดีค่ะ ปลาร้าจะตักด้านหลังนะคะ
ได้ได้ ยายเดี๋ยวให้น้องบอกน้องตองบอกหน่อยลูก
มีลาบปลาดุกแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่เต้าเจี้ยวหลน ขอบคุณค่ะกะทิวุ้นเส้นแกงขี้เหล็กแล้วก็มีผัดกะเพราหน่อไม้สดค่ะ พี่คนเมื่อกี้ หนึ่ง สอง ขี้เหล็ก
ผัดกะเพราหน่อไม้แล้วกัน ได้ค่ะ
พี่มีสี่ถุง
เส้นแกงขี้เหล็ก
อเล็กขอขี้เหล็กถุงหนึ่ง นี่ไงพี่เขารอใช่ไหม ค่ะขอบคุณนะคะ ยายของยายอย่างเดียวนะ
อันนี้ของยายอันนี้ลูก
เท่าไหร่สาม
สามลูก แล้วก็ขี้เหล็กใช่ไหม
ใช่ ขอบคุณค่ะ ของพี่ทานอะไรนะคะ
พี่อันนี้ต้มข่าป่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วก็ตักวุ้นเส้นถุงหนึ่ง
เอ่อวุ้นเส้นกะทิวุ้นเส้น
วุ้นเส้นธรรมดาเนาะ
จ้ะอันนี้สี่ถุง
เอาให้หนูถุงหนึ่งกับผัดกะเพราหน่อไม้
ได้
โอ้โหกะทิข้นมากค่ะ
วุ้นเส้นหนึ่งหน่อไม้หนึ่งนะคะ หกสิบค่ะ อันนั้นอย่างเดียวเหรอ
พี่รับของพี่น้องได้เลยนะอันนี้คู่นี้ของพี่ข้างหลัง
อืมคิวต่อไป
ขอบคุณค่ะ
ขอลาบสามสิบสองถุงสี่สิบหนึ่งถุง ไม่ต้องรับปาก ไปเดี๋ยวหนูจัด
ของพี่สองอย่างหกสิบค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีมีอยู่กับหนูนะ
อืมเป็นไง
เคยแบบขาย ช่วงช่วงที่แบบ มันขายถี่เนาะ พี่ก็หยุดพักสิบวันเนี่ยเออออกมาขายสองวันอะ
ไอช่วงที่ค่ะช่วงที่ขายเยอะๆช่วง
หมดเลย อีสิบวันที่ไปพักอะเนาะ
หมดเลย
หมด
แรงหมด
อย่างเดียวนะคะ
ถ้าสมมติว่าพักเดือนนึงก็ขายอาทิตย์นึงเลยดิ
<laughs> แรงหมดก่อน
บางทีพี่นี่หยุดยาวแล้วพี่ออก
สามสิบค่ะ
ดีนะยังมีเด็ก
พี่ก็ไม่ลงเพจ
อืม บางทีหยุดหยุดเป็นเดือนนะคุณผู้ชม <laughs> จริงๆหยุดเป็นเดือนค่ะกว่าจะมาขาย ลูกค้าต้องโทรตามกันเลย
จ้า เอาเต้าเจี้ยวหลอน
ใช่ค่ะอันนี้เป็นกะทิวุ้นเส้นแล้วก็เต้าเจี้ยวค่ะ
ฟองเต้าเจี้ยวหลนหน้าร้านหนึ่งลูก
ติดคนนี้ไม่เคยเห็น
แล้ววันอาทิตย์ขายไหมเนี่ย
หนูเหรอ
อืม
ขายค่ะ ไปหาได้เลยนะคะ
ไม่ถามหรอก ไม่ถามหรอก
<laughs> ว่างไปหรือเปล่าอุ้ยตัวใหญ่อะไรขนาดนี้คะเนี่ยโอ้โห
แซลมอนนี่เท่าไหร่
อื
หมายถึง
ม
เจ็ด เมื่อตอนเข้าก่อนเข้าพรรษาเนาะเมื่อตอนช่วงเข้าพรรษา
โอ้ยใหญ่มากค่ะ
มีแปดสิบอะ
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าปลาดุกนะแม่เรียกเขาเรียกว่าปลาดุก <laughs> <laughs>
ไม่ใช่เห็นปลาหมูนะทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
ปลาใหญ่มาก
กำไรเป็นของลูกค้าตัวใหญ่
กำไรเป็นของลูกค้านะแม่นะอืม
แต่บางคนก็บอกโอ้โหน่ากลัวตัวมันใหญ่
<laughs>
เนื้อมันเยอะดี
จ้ะ
เนี่ยเนี่ยตัวใหญ่ๆอ่ะมาแกะนะมาทีนึง
นี่ ปลาดุก เนื้อเยอะเลยนะคะแม่
เนื้อเยอะ
อืม
ห้าสิบโลสองคนแม่ลูกเสร็จตั้งแต่เช้าเสร็จสามโมงเย็น
จ้ะ ปลานี่รวมทั้งหมดประมาณวันละกี่โลนะแม่ที่ใช้ทั้งปลาร้าทั้งอันนี้
ไม่อันนี้มันจะหยุดแกะเป็นอาทิตย์หรือว่า
อ๋อ
อาทิตย์ละห้าสิบโล
อาทิตย์ละห้าสิบกิโล
แต่ปลานั้นน่ะตีไปเลยวันละร้อยบางทีก็ร้อยห้าสิบ
อืม ส่วนปลาร้าลอยก็ร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยอืม
อ่า ตกสำบับขึ้นที่บ้าน
ทำทำไม่ไหวแล้วค่ะคุณผู้ชมแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
เที่ยวเก่งเดี๋ยวไม่ขับขับเป็นแต่ไม่ขับ
อ๋อ
อย่าเลยซองของม่านผ้าเสื้อลายนะลูก
ไม่รู้จะว่ายังไงเรียนมาเฉยๆ
<laughs>
พ่อขับให้นั่งพี่ชายขับให้นั่งเพื่อน
<chuckles>
ผักมันเยอะให้มันเยอะ
โอ้ลูกค้าเยอะจริงๆค่ะ
ถุงละห้าสิบ
ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นหนึ่งร้านเด็ดนะคะหนูเล็กปลาร้าลอยตลาดพุทธบูชาค่ะคุณผู้ชมมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะไม่ฟิตวันหยุดเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าส่วนมากจะหยุดวันพฤหัสกับวันอาทิตย์คือแน่นอนค่ะแต่เอาจริงๆก็ตักให้ไปติดตามที่เพจหนูเล็กปลาร้าลอยดีกว่านะคะเขาจะมีการอัปเดตว่าเอาวันนี้ขายไหมวันนี้ไม่ขายวันนี้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมอืมนะคะเพจหนูเล็กปลาร้าลอยนะคะเดี๋ยวตักขึ้นเพจไว้ให้เลยนะคะไปกดไปตกไปกดติดตามกันได้เลยนะคะส่วนมาอุดหนุนตรงนี้เนี่ยมากันได้ตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงนะคะจนถึงประมาณให้ให้หกโมงเย็นพอ <chuckles> จริงๆค่ะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจกับตักด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ